ອໍ
อ๋อ
ປົດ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 
เต็มเต็มเต็มอันเนี้ย
ມາຖືກຕອນແຄມເນາະ ອໍ ຕົວນີ້ໃຫຍ່ຄັກວະ ອໍ ປິງພີ່ນ້ອງ ຕົວໃຫຍ່ ນ້ຳຖ້ວມພີ່ນ້ອງ ອອກມາໄສ່ມອງກັບລູກຊາຍ ເພິດເຮໂລກ້ອງແນ່ ເຮືອກະເຮັດແບບຣີໄຊເຄິລເນາະ ເອົາກະຕຸກນ້ຳດື່ມມາມັດຕິດໆກັນ ປະມານເກົ້າຕຸກ ຂີ່ໄດ້ສອງຄົນກໍພາຍໄປ ດຽວໄສ່ມອງໄວ້ມື້ເຊົ້ານີ້ ດຽວໄປຢາມເບິ່ງເນາະ ວ່າມັນຊິຖືກນ້ອຍຖືກຫຼາຍ ໄປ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 ພາຍພາຍພາຍ ໃຊ້ງານເດັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ພຸ້ນເປົ້າໝາຍຢູ່ປ່າຕົວນັ້ນ ລົງໄປແລ້ວເນາະ ລູກຊາຍລົງໄປຢາມ ຕອນນີ້ຕອນເລິກ ຄືມິດຈີລີລະ
โอ้
ໂອ້
ตัวนี้
ມາອີກແລ້ວ ມາອີກແລ້ວ ປາຫຍັງຕົວນີ້
ขี้ลาม
ຂີ້ລາມ ພໍດີປີ້ງເນາະ
น้องก็ตาย
ມັນຫຼຸດເດ້ ມັນຫຼຸດຊະເດ້ ອ່າ ໂອ້ ໃສ່ໃຫຍ່ຢູ່ ໂອເຄຢູ່ ພະຍາຍາມຕໍ່ໄປ ເລີຍມາຮອດຕອນທີສອງ ບ່ອນທີ່ໄສ່ມອງໄວ້ເມື່ອເຊົ້າ ຟ້າມືດຄຶ້ມ ຝົນຊິຕົກ ทุ่งແຫ້ງໆນະ ມັນຈຶ່ງບໍ່ມີຂີ້ຕົມຕິດ
อ่าสาม
ງານ
สี่
ໂອ້ຍ ຄືຊິໝານແທ້ ຄືເອົາແຕ່ຕົວແລກແທ້ມື້ນີ້ ຕາຍໄວແທ້ວະ ດຽວຊິໄປທາງໜ້າເດີ້ ນີ້ຊ່ວງເພິ່ນປົດປາ ດຽວເບິ່ງເຮືອວິທີເຮັດ ເອົາໄມ້ໄຜ່ມາຕີເນາະ ເຮັດເປັນຂອບກະຍັດໃສ່ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສາມ ສີ່ ສິບສອງ ສິບສອງຕຸກ ຂີ່ໄດ້ສອງຄົນສາມຄົນສະບາຍ ຣີໄຊເຄິລນີ້ ອັນໃສ່ປາກັບກະຕຸກນ້ຳດື່ມ ແຖມນ້ຳດື່ມຫົວເສືອທາງຂ້າງ ຟູດີລອຍດີ ວ້າຍ ດົນແທ້ ອືມ ສຽງປາດິນຢູ່ໃນມັນທຶກມອງອ່ະ ເຮົາມີມອງຕອນໜຶ່ງແລ້ວຢູ່ໃນ ອ່າ ທຸງແຫ້ງໆ ຈຶ່ງມາຍາມຕອນນີ້
โอ้
นั่น
อืม
ปลาเข็งใหญ่ มานเยอะนี่ ตอนนี้ตัดไปนี่ เดี๋ยวจะหน่อยพูดมันเข้าไปป่าพุ่น โอเค ทุ่งแห้งๆ อืม
ขิง ใน
โอ้ เข็งใหญ่แท้ มันคือทึกสูงแท้ มันลอยอยู่หน้าน้ำพี่วะ โอ้ นี่ เบิ่งแท้กับฝ่ามือมึงดู พูดนะ กับฝ่ามือพูดนะ ไข่เต็มท้อง
ตายไม่มัน
โอ้ หน่อไม้กับปลากระไหล ฟ้ามืดละ ฝนสิตก มองยังยาวเนาะคุณ ยังอีกตอนนึงทางหลังมัน สิได้อยู่อ่ะ ฝนตกแห้งนี่ป่าขึ้นแล้วแล้วนี่ โอ้ บักไง เข้าไปแล้ว เฮ้ย อย่าดึงมันนะ มันเข้าป่าแล้ว
โอ้
งาน เอาอีกแล้ว มีแต่ปลาเข่งว่ะ ปลาอื่นเป็นไหนเบิดวะ
ปลาขึ้น
มันกายยามขึ้นเลยติวะ เรียบร้อย ไปไป
โอ้ปลาเข็ง
โอ้
โอ้คุณนะ
โอ้ทุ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 
โอ้ โอ้เต็มมอง
แม่ยำ อ๋อ
โอ้
ปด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 
เต็มเต็มเต็มอะไรเนี่ย
มาถึกตอนแคมเนาะ โอ้ทุทุทุ โอ้ปิงไง ละ โอ้เฟิร์ส ปิง อ๋อตัวนี้ใหญ่คักว่ะ อ๋อปิงพี่น้องตัวใหญ่ ปลากระหลายปิงกันตัวใหญ่ ตัวใหญ่วะ ปิงโคตรพ่อโคตรแม่ปิงเลย อ๋อ โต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  เฟิร์สแท็กกับมือบางยาวอะ ปอ เดี๋ยวบอกข้ามัน เอามันขึ้นเทิง เยอะๆ สำซาปลดป่าแล้วมันก็ลงมาฮอด
คอหน่อย คอหน่อยคอหน่อย
โอ้อยู่เทิงนี่ยังถึกปะโค เออปลาโคหน่อย ถึกมองใหญ่ได้จังไหน โอ้ โอ้ย เลยพี่น้อง สำนี้ก่อนปลดปลาช่วยลูกชายกัน ครับวันนี้นะยามเบิดแล้ว เดี๋ยวมื้อเช้า กลับมายามใหม่ พอได้กินแรงพอได้ปิ้ง
ตายไปแล้ว ยังได้พอปลานี่ก็ตาย
เสียดายที่คั่วใส่ถุงไว้
มันไปอยู่นี่ ไปยัง
เอาไปจะปลาเค็งเนื้อปลาอื่นบ่ได้โอ้บ่พอเฮ็ดได้เอาขึ้นมาแม่
ตัวกำลังจะขึ้น ปลาดุก
หลายเติบหลายเติบ
โอ้ ปลาดุกไอ้พ่ออยู่ไหน
ปลาดุกมื้อเช้าเนี่ย
ไอ้ได้มองเออไอ้งมได้
ไป พยายามมองต่อ
โอ้ยนึ่งข้าวฮ้อนๆพอดีจังได้ปิ้งปลาใส่
เป็นเออ
ว้าคุณ
เพราะอันนี้มันยัง
นึ่งข้าว